ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้านะครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่ในห้องซูมกันนะครับ ก็ สวัสดีพี่มีโอด้วยนะครับสวัสดีพี่สมรนะครับสวัสดีคุณดวงใจด้วยนะครับแล้วก็ท่านอื่นๆอาจจะไม่ได้กล่าวชื่อนะครับยังไงแก้ชื่อให้ผมสักนิดหนึ่งนะครับ บางท่านอาจจะเป็นรหัสเครื่องโทรศัพท์บางท่านอาจจะเป็นโค้ดเลยนะครับก็ต้องขออภัยนะครับหลายๆท่านที่อาจจะไม่ได้กล่าวชื่อไปนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับนะก็ อาจจะย้อนหลังกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมทาง YouTube นะครับในรอบเช้า หากสนใจเข้ามาร่วมรับชมสดนะครับกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับ หรือสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมกันได้นะครับก็ รายละเอียดทิ้งไว้ให้ที่ ด้านล่างรายละเอียดของวิดีโอแล้วนะครับหากเพื่อนๆที่รับชม YouTube กับเรากันมาแล้ว แต่ยังไม่ได้กดติดตามหรือเพื่อนใหม่ที่มารับชมกันครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะครับบทวิเคราะห์ดีๆจากเรานะครับหรือหากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอด Line แอดกันเข้ามาได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้นะครับ มาเข้าสู่เนื้อหาบทวิเคราะห์ของเรากันดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ต้องบอกว่ามากันแล้วนะครับ1800ที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะครับก็ มาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวจะไปยังไงกันต่อจะไปทรงไหนกันต่อนะครับเตรียมตัวเข้าสู่วันพุธกันแล้วหรือยังนะครับที่ต้องบอกว่าจริงๆผมคาดว่าวันพุธอาจจะมีการไซด์เวย์นะครับติด1880สักนิดหนึ่งนะครับพักสักวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปวิ่งกันต่อในช่วงปลายสัปดาห์นะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องบอกว่ามี direction เข้านะครับเพราะนั้นช่วงที่ direction เข้าอาจจะมีการพักน้อยวิ่งได้ระยะนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงในส่วนของพฤติกรรมของราคากันนะครับก่อนอื่นต้องมาดูภาพรวมของภาพเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับอย่างที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าในส่วนของภาพเดือนเนี่ย เรามองว่าจะมีโอกาสไปต่อนะครับขึ้นมาเล่นแถวแถว MN 3นะครับนี่คือเป้าหมายที่เราคาดการณ์กันเอาไว้นะครับสำหรับภาพรวมทั้งหมดแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเมื่อไหร่จะไปตอนไหน ต้องบอกว่า ต้องตามพฤติกรรมกันเรื่อยๆนะครับแต่ผมคิดว่ามาทรงนี้แล้วมีโอกาสไปถึงค่อนข้างสูงนะครับก่อนที่จะพักรอบใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไปไม่ถึงติดแถวนี้อาจจะมีโอกาส sideway เดี๋ยวพฤติกรรมพวกนี้ผมบอกว่าต้องรอติดตามนะครับบางทีวางภาพยาวมากเนี่ยมันมีการเคลื่อนได้นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องตามกันไปแต่ด้วยภาพเดือนนะครับต้องบอกว่าสุดสัปดาห์ที่เราวิเคราะห์กันมาเนี่ยเราได้พูดคุยกันไปแล้วในเรื่องของการ break W1 นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไปปรับตัวขึ้นมาเล่นในเทรนด์ของเดือนที่ต้องบอกว่าเป็น megatrend ซึ่งเป็นเทรนด์ที่ใช้เทรดทองคำแท่งกันด้วยเนี่ย ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะไปในระยะยาวนะครับถ้าเกิดด้วยราคา spot เนี่ยผมมองกันไว้ถึง 2,200 เลยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามว่าจะไปทรงไหนท่าไหนกันนะครับก็ต้องบอกว่าเทรนด์เปลี่ยนเป็นการขึ้นที่ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับแต่ว่าจะวิ่งเลยหรือจะ sideway อีกสักจังหวะ2จังหวะแล้วไปเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับมาที่ภาพสัปดาห์ครับ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วปิดยืนเทรนด์ในส่วนของ W1 นะครับจากวิเคราะห์สัปดาห์ที่เราพูดคุยกันเพราะฉะนั้น เราคาดว่าสัปดาห์นี้จะมีโอกาสไปต่อถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาเริ่มขยับมาให้เห็นแล้วเป้าหมายของวันกรอบของวันเรามองไว้1880มากันเพียงที่เรียบร้อยนะครับเป้าถัดไปต้องบอกว่า1915เนี่ยจะมาได้ไหมมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวต้องรอดูครับสัปดาห์นี้ จะไปได้ไหม โอกาสพฤติกรรมไหนจุดไหนที่เป็นแนวต้านเดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับซึ่งภาพของสัปดาห์อย่างที่ผมบอกว่า เรารอรับการปิดบวกของสัปดาห์นี้อยู่นะครับซึ่งต้องบอกว่า ตอนนี้ความชัดเจนอ่ะมันเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่เราได้พูดคุยกันในคลิปวันจันทร์ในรอบกลางคืนนะครับว่ามันขึ้นมายืนในส่วนของ D3 ถูกไหมครับแล้วก็คาดว่าจันทร์อังคารเนี่ยจะไปบวกกันต่อเนื่องแล้วก็วันพุธอาจจะมีโอกาส sideway หรือพักฐานลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวต้องไปดูใน day อีกครั้งนะครับเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูแล้วก็พฤหัสและศุกร์เนี่ยมีโอกาสไปกันต่อนะครับซึ่งอาจจะไปจบสูงหลุด1880ก็ได้นะครับแต่หรืออาจจะพักก็ได้เดี๋ยวต้องตามพฤติกรรมนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวเราต้องตามพฤติกรรมในช่วงที่ direction เข้าหนักๆแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องระวังสำหรับใครที่สวนเทรนด์กันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นภาพของสัปดาห์ต้องบอกว่า จบภารกิจของสัปดาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการที่ราคาปิดบวกมาราคาขึ้นมายืนบวกแบบนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นการตอบรับสัญญาณที่ ถ้าเกิดมองด้วยวีคอย่างเดียวต้องบอกว่าจบไปละสำหรับการรับสัญญาณนะครับแต่จะไปได้แค่ไหนหรือจะไปแค่นี้หยุดลงมาแล้วทิ้งตัวลงมาเป็นสัญญาณกลับตัวได้ไหมมันเกิดขึ้นได้ครับต้องบอกว่าเกิดขึ้นได้เพราะนั้นต้องระวังแต่ถามว่า ในการที่เพิ่งเบรกมาแบบนี้ผมมองว่ามีโอกาสไปต่อแหละ นะแต่ถามว่าต้องเผื่อใจนะครับไม่ใช่เทรดด้วยแบบหลับหูหลับตาเทรดฟังอย่างเดียวว่าเอ้ยจะไปจะไปแล้วคือผมกังวลที่สุดคือการที่ ฟังวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ผมต้องบอกว่า วิเคราะห์เราอ่านพฤติกรรมจากราคาเราไม่ได้เป็นคนกำหนดราคานะครับฟังดูให้ดีไม่ต่างจากมันดีกว่าการเดานิดนึงตรงที่มันมีพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆแล้วก็ภาพทางเทคนิค อาจจะดีกว่าการเดาอาจจะสัก 50-50 วิเคราะห์อาจจะมีโอกาสที่คุณจะชนะสัก 51% นะครับผมถือว่ามันคือการลงทุนแล้วนะครับถ้าเกิดธุรกรรมใดๆที่คุณมีการทำ transaction แล้วก็มีโอกาส win เปอร์เซ็นต์ที่มากกว่า 50% ผมมองว่ามันคือการลงทุนแค่คุณจะมีสายป่านที่ยาวพอหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไร 100% ผมกังวลที่สุดคือ จริงๆก็มีเพื่อนหลายๆท่านนะครับแบบ บางทีฟังวิเคราะห์แล้ว ไม่เข้าใจถึงการวิเคราะห์แล้วบางที overtrade มากๆราคาสะบัด เล็กน้อย ถึงก็เจ็บตัวกันได้นะครับบางทีเรามองภาพยาวเรามองภาพเดือนเรามองภาพ week ย่อลงมาสัก10เหรียญ20เหรียญบางคนรับพอร์ตไม่ได้ละนะครับเพราะนั้นต้องฟังและพิจารณาให้ดีนะครับนะเอาเป็นว่าภาพของสัปดาห์รับสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยครับแค่เหลือว่า รับสัญญาณแล้วจะไปต่อไหมหรือจะพักนะครับต้องบอกว่าแท่ง week ได้จบภารกิจกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ที่เหลือหลังจากนี้ก็ต้องมาตามที่ day ครับแล้วก็4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงนะครับ มาที่ภาพของ day ครับภาพ day ต้องบอกว่าที่เราพูดคุยกันเมื่อวานถูกไหมครับในแท่งวันจันทร์เราเก็บของกันมาแถวนี้นะครับหลังจากที่เราเห็นพฤติกรรมนะครับใน4ชั่วโมงใน1ชั่วโมงนะครับเก็บที่ไหนอะไรยังไงผมว่า member คงรู้ดีนะครับนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้เปิดเผยอะไรใดๆมากนักนะครับก็นอกจาก member นะครับที่ได้คุยอะไรกันเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับนะก็ ในการที่คือต้องบอกว่าในการเทรดมันมีความเสี่ยง นะผมไม่อยากให้ใครที่แบบไม่เข้าใจแล้วอยู่ๆสุ่มสี่สุ่มห้ามาเข้านะครับเพราะฉะนั้น เราอาจจะต้องพูดคุยกันด้วยบ้างสักนิดหนึ่งนะครับนะเอาเป็นว่าในจุดนี้เราได้เก็บของกันมานะครับหลังจากที่ต้องบอกว่าพฤติกรรมตรงนี้เนี่ยมันมาจากอะไรครับมันมาจากในการที่สามารถยืนเทรนด์ D3 กันได้นั่นเองนะครับเดิมทีมันคือ D2 นะครับเดิมทีนะแต่ว่าหลังจากที่ราคาลงมาสะบัดนะครับทดสอบและยกตัวกลับมานะครับผมก็เลยได้วางเทรนด์ปรับเทรนด์กันไปเมื่อวานนะครับนะก็เอาเป็นว่าตรงนี้คือส่วนของ D3 ครับเมื่อวานยืนกันได้เราก็เลยมองว่าอาหารจังหวะ follow ที่เราตามกันในส่วนแท่งชั่วโมงนะครับใครที่มันคุยกันตอนไหนก็ไปดูวิเคราะห์เมื่อคืนนะครับ ในรอบ3 ทุ่มนะครับลองไปติดตามดูนะครับซึ่งราคายืนได้มาได้นะครับแล้วก็ตอนนี้เป้าหมายต้องบอกว่าเมื่อวานเราคุยกัน1880เนี่ยต้องบอกว่ามาเป็นที่เรียบร้อยทีนี้พอมาแล้วอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องมีลูกเกรงใจบ้างแหละนะครับจะผ่านเลย1880ง่ายๆก็อาจจะไม่แต่ทีนี้ที่เราคุยกันไว้เนี่ยคือจันทร์ถ้าเราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์นะครับ ถ้าเราคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่เราคุยกัน ผมบอกว่าถ้าวันจันทร์ปิดบวกอังคารมีโอกาสไปต่อถูกไหมซึ่งก่อนที่มันจะขึ้นมาปิดบวกสัญญาณลงมากับตัวใดๆเนี่ยเราได้เก็บของกันแล้วนะครับอังคารเนี่ยรับสัญญาณมาเป็นที่เรียบร้อยซึ่งในช่วงจันทร์ ขออภัยครับอังคารกับพุธเนี่ยแหละที่ผมบอกว่าอาจจะมีปัญหาต้องบอกว่ามีโอกาสพักฐาน เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสพักจากการวิ่งต้องฟังอย่างนี้นะพักจากการวิ่งเพราะฉะนั้น รูปแบบการพักจะมีหลายรูปแบบ รูปแบบการพักมีหลายรูปแบบฟังให้ดีนะครับ การพักแบบ sideway ออกข้างได้ไหมได้พักแบบย่อได้ไหมได้พักแบบสามเหลี่ยมขึ้น ได้ไหมได้การพักมีหลายรูปแบบ sideway up sideway down sideway ออกข้างไปเลย มีหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดีแค่ว่าในช่วงนี้การพักนี้ เราต้องไปตามพฤติกรรมกันต่อว่าเอ๊ะเราจะพอมองเห็นกรอบราคาไหมว่าราคาสร้างพฤติกรรมมาแบบไหนใน4ชั่วโมงและ1ชั่วโมงเพื่ออ่านรูปแบบของการพักกันต่อเนื่อง นะครับ แต่ทำให้ผมต้องมองแล้วว่าไอ้ช่วงนี้1880พอมาถึงตั้งแต่วันอังคารเนี่ยมันต้องไปหาพฤติกรรมการพักแหละนะครับซึ่งมาถึงแล้วเพราะฉะนั้นการเทรดอาจจะต้องมองสักนิดนึงว่า ด้วยเทรนด์ที่เป็นเทรนด์หลักเนี่ยก็ยังเป็นต้องบอกว่าเพิ่งเบรกมานะครับและเป้าเรายังมอง 1915 เพราะฉะนั้นในฝั่ง short ที่ short กะว่าจะเก็บรอบยาวหน่อยเนี่ยอาจจะต้องชะลอหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดใคร short เล่นแบบระดับ15นาทีอันเนี้ยก็ต้องเอาตัวรอดเองสักนิดนึงนะครับก็มีโอกาสที่จะไปหาจังหวะเก็บกันได้เพราะว่ามาถึงเป้า1880เนี่ยต้องบอกว่า มันต้องมี ใครทำอะไรบ้างแหละ อาจจะมีการขายทำกำไรบ้างแหละมีการ short เก็บสั้นบ้างแหละ นะครับก็อาจจะมีพฤติกรรมที่อาจจะเกิดการแกว่งขึ้นบ้างแถวนี้นะครับหรือแกว่งเป็นสามเหลี่ยมขึ้นหรือแกว่งลงเดี๋ยวจะไปตามพฤติกรรมกันต่อเพราะฉะนั้นเมื่อวานวันจันทร์ปิดบวกมาวันนี้ต้องบอกว่า ต้องมีโอกาสบวกกันต่อซึ่งรับสัญญาณมาแต่เช้าแล้วทีนี้พอรับสัญญาณมาแต่เช้าเนี่ยต้องบอกว่าเราอาจจะไม่ทำอะไรแล้วครับเพราะว่ามันรับสัญญาณมาก่อนแล้วนะมันจะต่างจากที่ถ้าเกิดว่ามันย่อลงมาสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยไปเนี่ยอันนี้จะหาจังหวะเล่นสั้นได้บ้างนะครับแต่พอเปิดตลาดมาปุ๊บแล้วไปต่อแบบนี้หาจังหวะเล่นยากครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าใครแบบเล่นระยะกลางหน่อยก็ต้องบอกว่าชะลอครับต้องบอกว่าชะลอเดี๋ยวรอดูการพักก่อนหาฐานใหม่ให้เจอก่อนนะครับการหาฐานใหม่ก็ลักษณะคล้ายๆที่เราหากันในส่วนของ D3 นี่แหละนะครับ อาจจะไม่ได้รอนานมากนักเพราะ direction เข้านะครับอาจจะใช้เวลา2วัน นะครับอังคารพุธแล้วพฤหัสอาจจะเห็นสัญญาณก็ได้นะครับอาจจะพักลงมาแบบนี้ก็ได้ยังไม่รู้ยังไม่เห็นภาพนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเพราะว่าเช้าเปิดมาราคาแค่สะบัดขึ้นมารับสัญญาณจากเมื่อวานนะครับแต่อาจจะสะบัดติด1880แล้วก็ส่งพฤติกรรมในชั่วโมงอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณการอ่อนแรงพักลงมาก็ได้นะครับแต่ต้องบอกว่าผมไม่ได้คาดหวังการพักเยอะ นะครับไม่ได้มองว่าจะมีการพักเยอะเพราะว่าภาพใหญ่ยังไม่เห็น การอ่อนแรงนะครับในชั่วโมงขออภัยครับในเดย์ใน4ชั่วโมงยังไม่เห็นนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะเพราะฉะนั้นเช้าเปิดมารับตลาดมาแบบนี้ต้องบอกว่าตกรถครับ นะตกรถกันไปแล้วเพราะฉะนั้นจังหวะเราจะไม่ไล่ไม่ใดๆเพิ่มละนะครับก็อาจจะรอเท่านั้นเองรอหาฐานใหม่ก่อนหาจังหวะใหม่ก่อนนะครับหาฐานให้เจอแล้วเดี๋ยวค่อยหาจังหวะเพิ่ม มาที่ภาพของ4ชั่วโมงครับนะอย่างที่บอกครับว่าราคาเนี่ยมันรับกันมาตั้งแต่เช้าเนี่ยไปกันต่อเลยแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาต้องบอกว่าถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสูงไปแล้วเพราะฉะนั้นใครที่เล่น follow trend นะครับต้องชะลอ นะต้องชะลอใครที่เล่นแบบยิ่งในระดับชั่วโมงอาจจะต้องมีขายทำกำไรออกบ้างนะครับ การพักหลังจากนี้ผมไม่รู้ว่าจะพักเป็นสามเหลี่ยมขึ้นแล้วอาจจะเป็นการขายหมูไหมหรือจะพักแบบไซด์เวย์ออกข้างมาแบบนี้หรือจะพักแบบกระชากลงอันนี้สิ่งที่เราต้องตามหาแต่ทีนี้ถามว่า ตอนนี้เองใน4ชั่วโมงยังไม่เห็นสัญญาณการอ่อนแรง นะครับยังไม่เห็นสัญญาณการอ่อนแรงแต่1880เนี่ยต้องบอกว่าเป็นต้านระดับเดย์เพราะฉะนั้นอาจจะได้เห็นอะไรบ้างในตัว4ชั่วโมง นะครับอาจจะได้เห็นอะไรบ้างในตัว4ชั่วโมงนั่นหมายถึงอาจจะได้เห็นพฤติกรรมการทดสอบต้าน1880นะครับพฤติกรรมการทดสอบต้าน1880เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมของการไซด์เวย์สั้นๆนะครับเพราะว่า direction มาแรง เทรนมาแรงนะครับต้องบอกว่าเทรนมาแรงแบบนี้อาจจะพักอย่างที่ผมบอกถ้าตามแผนก็คือช่วงสักถึงสักวันพุธวันอังคาร สักวันพุธนะครับก็คือจากนี้ไปถึงวันพุธเนี่ยอาจจะมีการพักนะครับซึ่งพักอย่างที่ผมบอกอาจจะย่อลงมาแค่นี้ก็ได้ ย่อลงมาแค่นี้ก็ได้นะครับแล้วก็เล่นในกรอบนี้ไปนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อว่าจะไปต่อได้ไหมในวันพฤหัสวันศุกร์นะครับนี่คือสิ่งที่ตามแล้วก็ลุ้นอยู่นะครับเพราะว่าเปิดราคามาแบบนี้แล้วถ้าวันพุธยันราคาปิดกันแถวๆนี้เลยเนี่ยไม่ไปไหนเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นการบวกปิดบวกแบบสวยๆ2วันต่อเนื่องนะครับซึ่งพอเข้าสู่วันพุธเนี่ยอาจจะแค่ออกข้างมาแค่นี้ นะครับแล้วก็พฤหัสดูว่าจะมาทรงแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดมาทรงนี้จะเห็นพฤติกรรมการไซด์เวย์บ้างเล็กน้อยแล้วก็พฤหัสวันศุกร์ก็ปรับตัวไปกันต่อ นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ากลยุทธ์ช่วงนี้ต้องบอกว่า ต้องเป็นการ follow trend นะครับต้องเป็นการ follow trend แล้วก็อาจจะมาจับ follow ในจังหวะของชั่วโมงเพราะถ้าเกิดเล่นใน4ชั่วโมงคุณจะมองไม่เห็นเทรนด์ละเพราะจะเห็นแค่เป็น speed line ยกขึ้นมาด้วยความชันที่สูงนะครับด้วยความชันที่สูงแบบนี้เราหารับหาเทรนด์ไม่เจอแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันต่อว่าจุดไหนรับไหนที่ชั่วโมงจะช่วยมองหาความน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นได้บ้างนะครับว่าจะพักตรงไหนได้บ้างนะครับมากันที่ภาพของชั่วโมงครับต้องบอกว่าภาพชั่วโมงตอนนี้ผมได้มองเมื่อวานเราได้พูดคุยกันไปถึงแนวรับพวกนี้กันไปแล้วนะครับก็คือเส้นพวกนี้แหละนะครับ <coughs> ผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันดีมันขึ้นมาด้วยความชันที่สูงแบบนี้ต้องบอกว่าผมยังไม่ได้เซตแบบให้มันแข็งแรงมากนักนะครับเพราะคิดว่าอาจจะไม่ได้ใช้เส้นพวกนี้มากนักหรือนานมากนักนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะยืนกับเส้นพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอใช้ดูราคาแล้วกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้อ้างอิงที่เส้นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็มีพื้นฐานมาจากตรงนี้แหละ ต้องบอกว่าแนวรับที่คาดว่ามีโอกาสนะครับที่จะลงมารับได้นะครับก็แถวแถว1870อยู่ประมาณ10เหรียญเพราะฉะนั้นกรอบตรงนี้จะอยู่ประมาณสัก10เหรียญของ1ชั่วโมงนะครับถ้าในกรณีของการ sideway ออกข้าง คิดว่าไม่น่าเกิน1870แต่ถ้าราคาทุบหลุดนะครับต่ำกว่า1870จะมองว่าเป็นลักษณะของ sideway down นะครับลักษณะของการ sideway down ลงมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอในกรณีของ sideway down อาจจะลงมาถึง1860นะครับเพราะนั้นรับ 2.1870 และ 1860 ครับที่มีนัยยะสำคัญนะครับถ้าลงมา 1870 แล้วเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมครับว่ารับอยู่ไหมเด้งไหมอ่ะถ้าสมมติ 1870 รับอยู่แล้วเด้ง อาจจะต้องพิจารณาครับว่าอาจจะเก็บไม้ต้องบอกว่าบางๆนะครับผมเน้นว่าบางๆเลยเพราะว่า ตัวนี้จังหวะนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่ overbought มาเกือบทุก time frame ในส่วนของ day ก็ overbought นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการพักได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ overtrade มากนักนะครับแล้วก็เทรดแบบ กันตกรถเท่านั้นเนี่ยต้องบอกว่า 1870 เนี่ยสามารถ เก็บไม้บางๆได้สำหรับคนเล่นสั้นนะครับอาจจะมีรอบสั้นๆสักคือถ้าพลาดผมคิดว่า ไม่น่าเกินอาทิตย์ราคาก็จะกลับมายืน 1870 นะครับที่บอกว่าพลาดจะไปเจอกรณีไหนคือ 1870 แล้วหลุดครับหลุดลงมาอาจจะมาพักแล้วเล่นกับ 1860 นะครับซึ่งพฤติกรรมตัวนี้อาจจะกินเวลาช่วงถึงสักวัน วันพฤหัสวันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วอาจจะได้เห็นการกระชากกลับขึ้นมาแล้วปิดบวกกันต่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นมีจุดนัยยะสำคัญสำหรับสัปดาห์นี้ที่ต้องบอกว่าเดี๋ยวน่าติดตามกันต่อก็คือ1870และ1860นะครับเพื่อรอดูการรับพฤติกรรมของช่วงวันพุธ นะครับนะอันนี้คือมีโอกาสพักครับแต่ถามว่าจะไม่พักเลยได้ไหมไปยาวๆเลยได้ไหมต้องบอกว่ามันมีโอกาสนะครับตอนนี้ราคาเล่นที่ channel นี้อยู่นะครับเพราะนั้น1870ตอนนี้เป็นรับถ้ามัน sideway ออกข้างไปแบบนี้สักวันหนึ่งนะครับสมมุติติดรับตรงนี้แล้วปรับตัวต่อได้ไหมก็ได้เพราะนั้นจะไปเจอพฤติกรรมที่ต้องบอกว่า strong มากครับ แบบนี้อาจจะไปเจอแบบ strong มากครับแล้วก็ไปกับเทรนด์นี้เรื่อยๆ ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่แบบเอ๊ยยังมึนๆงงๆควรจะหากรอบราคาตรงไหนวันนี้อัปเดตต้องบอกว่า1870ไปก่อน นะครับสำหรับคนเล่นสั้นนะต้องเน้นย้ำนะครับสำหรับคนเล่นสั้นนะครับ1870มี2กรณีครับถ้าคนเข้าตรงนี้นะครับจุดที่จะตัดขาดทุนต้องบอกว่าอาจจะใช้ D3 ครับ D3 เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าเราเทรดด้วย trend line ครับทุกๆชั่วโมงทุกๆนาทีที่มันเปลี่ยนไป trend line มันมีการปรับตัวยกตัวขึ้นอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้น18D3 ตอนนี้มันอาจจะมองถึงสัก1850ได้นะครับแล้วก็1870ตรงนี้คือจุดที่ต้องบอกว่าจะคิดว่าจะเป็นกรอบรับแล้วก็พาราคาขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดราคาตราบใดที่ไม่หลุด channel นี้ต้องบอกว่าถ้าไม่หลุด channel นี้มีโอกาสที่จะไหลซึมๆขึ้นไปได้ครับ นะเพราะฉะนั้นอาจจะไปเข้าพฤติกรรมการพักตัวแบบ sideway up ขึ้นไปได้ไหมได้เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่า เราคาดว่าจะเจอการพักฐานแต่เราไม่รู้ว่ามันจะพักแบบไหนเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกถ้า1870แล้วเด้งอันเนี้ย sideway ออกข้าง ได้นะครับแบบนี้ได้หรือ1870แล้วหลุดลงมาเล่นแล้วเป็นลักษณะของการ sideway down ได้ไหมได้อันนี้อีกภาพหนึ่งนะครับหรือพักตัวแบบสามเหลี่ยมหรือไม่เป็นแฟลตขึ้นไปแบบนี้ sideway ขึ้น side เป็น sideway up แบบนี้ได้ไหมก็ได้ เพราะการพักหลายรูปแบบ เราต้องเข้าใจพฤติกรรมมันก่อนเราจะไปแบบเอ้ยเดี๋ยวมา pattern นี้แน่นอนมันตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ในภาพรวมมีโอกาสที่จะดันราคา หลุด1870ได้ นะครับไอ้ขออภัยครับ มีโอกาสดันราคาหลุด1880ขึ้นได้ แต่จะจังหวะนี้เลยไหมหรือจะพักก่อน อันนี้ตอบยากครับ นะที่เหลือคือพฤติกรรมราคาเพราะนั้นเน้นหนักภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าถ้าในช่วงนี้แน่นอนโอกาส 100% เป๊ะๆว่าจะขึ้นจะลงตามที่เรา วิเคราะห์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่มันจะวางแผนต่อได้คือความน่าจะเป็นที่จะขึ้นต่อเนี่ยจะสูงกว่า นี้ที่เหลือคือ money management ส่วนบุคคลละครับ ว่าคุณจะวางแผนปรับแผนวางกลยุทธ์แบบไหน นะครับนะก็ ขอให้ทุกท่านรวยๆหวังว่าใครที่ถือบายกันอยู่ถือมาด้วยกันนะครับต้องบอกว่าถือมาด้วยกันจะไปกันต่อแล้วปรับตัวบวกกันได้ยาวๆนะครับคิดว่าผมก็อยากให้หลุดไปง่ายๆนะอยากให้พลาดแล้วขึ้นมายืนเลยได้ไหม ทีนี้อันเนี้ยเดี๋ยวมันยังมีอีกภาพหนึ่งคือหลุด1880แบบ ไร้มารยาทต้องบอกว่าหลุด1880แบบไร้มารยาทคือหลุดเทรนขึ้นไปเลยนะครับคือกระชากแล้วหลุดสักหนึ่ง ถ้ากระชากแล้วหลุด1885แล้วยืน สมมติกระชากตรงนี้นะ แต่ต้องบอกว่าต้องภายในวันนี้นะครับต้องภายในวันนี้นะถ้ากระชากหลุด1885อันนี้มีโอกาสลอยเลยครับ หลุดลอยเลย แล้วไหลยาว อาจจะได้เจอ1915กันในสัปดาห์นี้ก็ได้ถ้าวันนี้ขึ้นยืน1885ย้ำนะครับต้องภายในวันนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดไป1885อีก3วันข้างหน้าเนี่ยมันก็จะยังอยู่ในกรอบ แบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้น1885วันนี้แล้วยืน อันเนี้ยมีโอกาสไหลยาวครับ นะก็ฝากไว้พิจารณาแต่ถ้ามันกรณีการหลุดแบบไร้มารยาทจริงๆอ่ะเดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันในรอบ3 ทุ่ม แล้วเดี๋ยววางแผนปรับกลยุทธ์กันอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้ยราคาหลุด1885ละขึ้นยืนเหนือเส้นเทรนด์ และขึ้นยืนเหนือกรอบละมีโอกาสจะเปลี่ยนกรอบไหนเล่นกรอบไหนเดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันในรอบค่ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็เอาไว้ภาพรวมๆประมาณนี้วางแผนปรับกลยุทธ์วางกลยุทธ์ไปในทิศทางขาขึ้นจะผมว่าช่วงนี้จะได้เปรียบกว่าแต่เนื่องจากราคาขึ้นมาค่อนข้างสูงครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งหนักมากนะครับนะนี่จะเป็นมุมมองบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube นะครับหากมารับชมครั้งแรกหรือรับชมกันมานานแล้วแล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ยังไงกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆบทวิเคราะห์ดีๆจากเราแบบนี้นะครับส่วนใครที่สนใจเข้ามารับชมผ่านระบบ Zoom ผ่านระบบหลังบ้านนะครับก็เดี๋ยวในรอบ3 ทุ่มเราจะส่งลิงก์ Zoom เข้าไปให้นะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้ก็สามารถรับชมผ่านระบบ Zoom หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเรากันได้นะครับก็คุณจะได้รับชมวิเคราะห์ที่ไวกว่านะครับไวกว่า ในส่วนของ YouTube นะครับเพราะว่า YouTube ผมอาจจะอัพลง ย้อนหลังสักนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะ delay อาจจะช้ากว่าสักนิดหนึ่งนะครับหรือหากสนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็ยินดีครับสามารถกดเข้าสู่กันมาได้เลยนะครับ หรือใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถ add ไลน์ add กันเข้ามาได้หรือกดลิงก์เปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรากันได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมานะครับสำหรับวันนี้รอบเช้าผมต้องบอกว่าขอฝากกันไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ ในรอบค่ำ 3 ทุ่มขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆในห้องซูมด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันขอบคุณครับ